เป็นเรือดำน้ำลายพรางนะครับนี่นะฮะ พอมาดูนะ อันนี้จะค่อนข้างยาวนะฮะนี่นะฮะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะ ด้านข้างครับใต้ท้องสีดำ พอดีเห็นมันช่วงนี้มัน มีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ก็เลยเอาโมเดลทางทหารมาให้ชมกันนะ หมายเลข ตอง 7เลยนะ ด้านหน้านะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ใครทราบว่าเรือดำน้ำนี่ ประเทศอะไร และเป็นรุ่นอะไรสเกลเท่าไหร่รบกวน นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ผมก็ พอมี ไปสืบค้น เรื่อง เรือดำน้ำมาให้พวกเราได้ รับทราบกันนะนี่ก็เป็นเรืออีกลำนะฮะ เลข575นะฮะ เรือดำน้ำเนี่ย มันผลิตมาเริ่มมีการผลิตมา เท่าที่มีการบันทึกก็คือตั้งแต่ ปีค.ศ. 1620นะฮะ เป็น เรือดำน้ำที่ ใช้กำลังคนนะฮะ ดำน้ำได้ลึกประมาณ 4-5 เมตรนะความเร็วก็ 7-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ที่มีการบันทึกว่าใช้คนนะใช้ลักษณะเป็นพายเรือใต้น้ำนะ ต่อมานะฮะเรือดำน้ำที่ มีการ ผลิต และทดลองใช้และนำมาใช้ได้จริงครับประมาณ ปีคริสตศักราช 1800 นะ ก็มีเรือดำน้ำที่ชื่อว่า เรือดำน้ำนอติลุสฮะ ชื่อนอติลุสนี่ทุกคนอาจจะคุ้นๆนะเพราะว่ามันไปปรากฏอยู่ใน หนังสือ วนิยายเรื่อง ใต้ทะเล 20,000 ไมล์ฮะ ซึ่งเป็นในนวนิยายที่เขียนขึ้นหลังจาก นอติลุส ผลิตขึ้นมาแล้วในปี 1800 พ.ศ. คริสตศักราช 1800 ส่วนใต้ทะเล 20,000 โยชน์เนี่ยเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นมา ในปีคริสตศักราช 1870 คือหลังจากมีการสร้างนอติลุสมาแล้ว 70 ปีก็มีหนังสือเขียนขึ้นมานะ ก็เป็นหนังสือใต้ทะเล 20,000 โยชน์นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การผจญภัยโดย มีกัปตันนีโม ซึ่งเป็น กัปตันเรือนอติลุส ไปผจญกับ ภัยเรื่องต่างๆใต้ท้องทะเลนะฮะ ซึ่งนอติลุสเนี่ยก็เป็น เรือดำน้ำที่ผลิตขึ้นมาจริงๆนะ ในปีคริสตศักราช 1800 เนี่ย เป็นเรือดำน้ำที่ใช้งานได้จริงๆนะและผลิตขึ้นมาเมื่อปี 1800 หลังจากนั้นในปี1คริสตศักราช 1870 หลังที่มีการผลิตนอติลุสมาแล้ว 70 ปีก็มีหนังสือ เรื่อง ผจญภัยใต้ทะเล 20,000 โยชน์ เขียนขึ้นมาโดย ใช้ มีเรือดำน้ำชื่อนอติลุสและมีกัปตันนิโมเป็น ผู้ บังคับการของเรือนอติลุสนะฮะ ไปผจญภัยไปเจอสัตว์ ต่างๆใต้ท้องทะเลลึกนะก็เป็นเรื่องเป็นราวซึ่งก็ทำให้นอติลุสนี่เป็นชื่อเรือดำน้ำที่มีชื่อเสียงขึ้นมาครับ ภายหลังเองนะฮะอเมริกาก็ได้สร้าง เรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำแรกขึ้นมานะ ก็ใช้ชื่อว่านอติลุสอีกเช่นกันในปีคริสตศักราชที่ 1954 นะฮะ สหรัฐ ก็ได้ผลิต เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกนะฮะก็ได้ชื่อว่านอติลุส ซึ่งเป็นการ ให้เกียรติกับเรือดำน้ำที่ใช้งานได้จริงครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1800 นั่นเองนะฮะ นี่นะฮะเรือดำน้ำ ลำนี้อีกเช่นกันนะฮะสเกล ไม่แน่ใจนะ ถ้าใครมีความรู้ก็รบกวนช่วย คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะฮะจะเป็นขอบคุณอย่างสูงเลย โคโตบุกิยะ นะครับโมเดลเนี่ยหรือไม่ก็ไคโยโด2บริษัทนะผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ด้วยความที่ชอบ เรือดำน้ำชอบ ยุทธ ยานยนต์พวกนี้นะ เนี่ย เอาครับผ่านไปอีกลำนะครับ อันนี้เป็นยานสำรวจใต้น้ำนะครับอันนี้ นี่นะครับ เป็นยานสำรวจใต้น้ำนะครับ อันนี้มันจะ เล็กกว่าเรือดำน้ำทั่วไปฮะ มันเอาไว้สำรวจ ในระดับน้ำที่ลึก มากเลยนะ นะครับ